ไปสั่งมาให้ใครเนี่ย
มาดิครับเฮ้ย
เฮ้ย
ห่วงเหี้ยอะไรเนี่ยเป็นอะไร
ไม่ได้ห้ามกินถ้าจะกินต้องเล่นเกมก่อนและผู้ชนะจะได้กินอาหารบนโต๊ะนี้แต่เพียงผู้เดียว
ไปคืนน้ำลายคืนน้ำลายคืนน้ำลายไหม
ซึ่งเกมก็คือใส่กางเกงโดยไม่ใช้มือใครทำเวลาได้ดีที่สุดคนนั้นได้กินอาหารบนโต๊ะนี้คนเดียว
ใส่เหรอใส่กางเกงเหรอ
สบาย
ใส่กางเกงโดยไม่ใช้มือ
ถอดได้ป่ะถอดแล้วไม่ใช้มือแล้ว
ไอ้
เฮ้ย
ถนัดนะเด้
อันนั้นเร็วกว่าเยอะเลย
ไอ้ปากกัด ไปเลยไหมล่ะเอาเลยไหมหิวแล้วปะ
มาดีกว่ามาเล่นยังไง
พร้อมไหมพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วผู้เข้าแข่งขันคนที่หนึ่งเริ่ม
ดูนะความเสี่ยงนะไม่จะพูดเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลังได้ป่ะข้างหลังได้ป่ะ
โกงอ่ะ
ไปติดตูด
โกงอ่ะ
ติดตูดติด อ่ะให้มือทำอะไร
ไปหลังอยู่เนี่ย
อะไรทำอะไรเมื่อไหร่จะเข้าอ่ะ
เฮ้ยมา
1 นาทีแล้ว
มันไม่ติดตูดอ่ะ
โอ้ ยอมไหม ยอมไหม
อึดอัดนะ
ยอมแล้วได้แค่นี้
ไป
ฟาวด้วยทำไม่ได้
อดแดกโอเคพร้อมนะคนแรกทำไม่ได้ไปแล้วนะ1 2 3
อุ้ยนี่มาเซียนมาเซียน
นี่มาปุ๊บตรงนี้
มือเป็นง่อยไง
เฮ้ยเฮ้ยมันมาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาเว้ยเอ้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ติดตูด
มันมาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะได้ป่ะให้คนดูดูหน่อย
นี่มันมาเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงบีบอยโชว์ไปทิ้งกางเกงเข้าเลยเชื่อกูป่ะจริง
ยากว่ะ พี่บอยอะ
เออบีบอยไปทิ้งเข้าเลยฮึบเข้าฮึบนี่
มันอีกนิดเดียวอ่ะ
เออนิดเดียว
ยอมไหม
ยอม
ยอมนะโอเคไม่ได้ครับอดแดกไปอีกหนึ่งคนมาพี่เก๋
มาฮะพวกมึงไม่ได้เรื่อง
จริงอ่ะ
กูวึดวึดเข้าเลยพร้อมมาเลย
เริ่ม
พวกมึงมันไม่เป็นไงมันต้องเข้าทีละข้างไปทีละข้างนี่เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  เขย่าเขย่า
ลงมานี่ ขึ้นดิ มาดิ
ยอมไหม
ยอมแล้วถ้างั้นยอม
แล้วไม่มีใครทำได้เลยสรุปไม่ได้แดกกันทั้งคู่ทั้งทีมเลย
อะไรวะ
มันต้องใส่กางเกงใน
มากูลองดูก็ได้ปะ
มันติดของกางเกงนี้เว้ย
ตอนหายใจแรงกันหมดเลยละเหนื่อยเว้ย
หาเรื่องตอนนี้ก็ไม่รู้เอาเลยพร้อมยังอ่ะ
ครับ
ไป นี่เฮ้ยมันก๊อปกูเมื่อกี้นี้มันก๊อปเลยมันก๊อปท่าเดียวกูเลยนี่กบดานครับตอนนี้ ตะแคง ตะแคงแยงซ้ายแยงขวาแยงขวาไอ้นี่โชว์ขายของ แน่แน่โชว์ ก็ขายของแบบว่าตลอดเลยเดี๋ยวเบิร์ด นี่โชว์
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
จะมาขายของอะไรจริงแล้วอ่ะ
ทำไม่ได้
จะได้ก็พอหันตูดไป โอ้โหเหลือบานเลย
โอ้
อ่ะแล้วทำไงอ่ะไม่มีใครได้กินนะเด็กอ่ะสรุปไม่มีใครได้กินนะงั้นแก้ปัญหาเลยโอน้อยออกมา
อ่า
ออกคือได้กินเหลือคนสุดท้ายได้กิน
คนสุดท้ายได้กิน
เอา
ออก
ไอ้ที่ออกก่อน
อดกินแล้วดิอย่างเงี้ย
ออก
ไอ้มืออ้าวมึงกับกูไปจุกกี่เป้า
ไอ้เหี้ยอดว่ะ
เอาสามทีแล้วกันใครคณะครบสามฝั่งนั้นได้กินข้าวนะ 1 2
1 2 3
หนึ่งแต้ม
1 แล้วนะ1 2 3 1 2 3 2
เฮ้ย
1 2 3 โอ้ไอ้เหี้ย3-0เลย
เฮ้ย
ไปกินข้าวและนี่คือรางวัลของผู้ชนะ
นี่เดี๋ยวมึงเอาเงินเพจมาใช้สุรุ่ยสุร่ายแล้วนะ
ไม่มี นี่ไงกูใช้คะแนนสะสมจากบัตรเครดิต Citi point มันเหลือไปนวดก็ไม่ได้เลยเอามาใช้แลกเป็นส่วนลด GrabFood นี่ไง
กูแดก อะไรอ่ะ
กฎก็เป็นกฎเนี่ยอยากรู้จะไม่ทำยังไงไปดูมื้อนี้ไม่ต้องเสียสักบาทเพราะคะแนนสะสมของบัตรเครดิต Citi 2,000 คะแนนแลกส่วนลดค่าอาหาร GrabFood ได้ถึงสูงสุด500 บาทคุ้มสุดๆเพียงโอนคะแนนจากบัตรเครดิต Citi เป็น Grab Reward Point จากนั้นเข้าไปแลกส่วนลด GrabFood ใน Grab Reward Catalog ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2564 เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ citibank.co.th/thankyou และล็อกอิน 2. เลือกบัตรเครดิตของคุณและเลือกแลกคะแนนสะสม 3. ไปที่หัวข้อท่องเที่ยวแล้วเลือกโอนคะแนนสะสม 4. เลือกโอนคะแนนสะสมมายัง Grab Rewards 5. ฟังดีๆใส่หมายเลขสมาชิก Grab Rewards ซึ่งเป็นเบอร์มือถือเดียวกับทาง Citi 6. เข้าไปยังแอป Grab แล้วกดไปที่ Grab Reward Catalog และ 7. กดแลกส่วนลด GrabFood ใน Citi Special Deal ดีลเด็ดสำหรับชาว Citi ได้เลยลุย
กินแต่เส้นไม่กินหมู
น้องก่อนเพราะ
ยี่อย่างนี้